ดับฝันครับ หลังจากที่พยายามวิ่งหางจุกตูด เพราะโดนควันและโดนน้ำเทกรอกรู หนูก็พยายามวิ่งไปตรงนั้นวิ่งไปตรงนี้ ฝันกลางวันนะ ฝันกลางวัน ตอนแดดออกแรงๆ อ่ะนะ เพราะอะไรฮะ เพราะเมาควันนะ โดนควันก็เลยเมาควันนะ แก๊งเนี่ยเขาเรียกว่าแก๊งเมาควันนะ ฝันบอกจะนั่งตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 32 ฝันนะ คุณฝันจะนั่งได้อย่างไรล่ะครับ ในเมื่อว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย มีคำวินิจฉัยท่านนายกเศรษฐา ท่านนายกอุ๊งอิ๊งเนี่ย เรื่องของจริยธรรม แล้วเสี่ยหนูมีเหรอ เรื่องเนี้ย เสี่ยหนูยังมีเหรอ จริยธรรมอ่ะ ไหนจะเขากระโดง ไหนจะฮั้ว สว ผมบอกได้เลยครับว่า ถ้าหนูมา แมวก็เตรียมออกตะครุบ แมวแดงจะเตรียมออกตะครุบนะ ผมบอกว่าแล้วออกไปแบบธรรมชาติด้วยนะ แมวไม่เล่นกับหนูนะ แมวจะตะครุบหนู ไอ้ม็อบหลอมแหลม ม็อบไอ้ คปท. ม็อบที่ออกมากันนั่นน่ะ ที่ออกมาอนุสาวรีย์น่ะ เล็กน้อย จะเจอม็อบใหญ่ ม็อบแมวตะครุบหนู ผมบอกแล้ว จะเจอม็อบแมวแดงตะครุบหนูอะทีเนี้ย ในเมื่อว่าอดีตท่านนายกเศรษฐา อดีตท่านนายกอุ๊งอิ๊งเนี่ย ท่านโดนในเรื่องจริยธรรม แล้วเสี่ยหนูเนี่ย ทั้งเขากระโดงและฮั้ว สว เนี่ย มันยังหลงเหลืออีกเหรอเรื่องจริยธรรมอ่ะ มันไม่มีแล้ว ในเมื่อว่าไม่มีเนี่ย มันจะมาอย่างนี้ได้อย่างไร ฉะนั้นเนี่ยอย่าท้าทาย อย่าท้าทายแมวแดงกันนะ แล้วผมก็ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องทั่วทั้งประเทศนะฮะ ท่านไม่ต้องห่วงหรอกครับ เดี๋ยวแมวแดงอย่างพวกเราเนี่ยฮะ จะออกไปไล่จับหนูนะ จะมานั่งเป็นนายกที่ขาดจริยธรรมอย่างนี้ไม่ได้ ไม่ได้เลยครับนะ ก็จะกลายเป็นว่าหนูฝันกลางวันแดดแรงๆ อ่ะ เขาเรียกว่าฝันกลางวันแสกๆ หรือว่ากลางวันแดดแรงอ่ะนะ เพราะเมาควันไง เมาควัน มันเป็นไปไม่ได้เลย เราไม่ได้อคติและเราก็ไม่ได้ห้ามนะ แต่ถ้าจะเป็นนายก คุณต้องเคลียร์เรื่องเขากระโดง คุณต้องเคลียร์เรื่องฮั้ว สว ให้สะอาดสะอ้านซะก่อนนะ เอาถ้าเปรียบเทียบกัน ระหว่างท่านชัยเกษม กับหนูเนี่ยนะ เสี่ยหนูเนี่ย ใครอ่ะมีจริยธรรมกว่าใคร ใครอ่ะสะอาดกว่าใคร อันนี้บอกได้เลยครับ ไม่เกี่ยวกับว่าจะอยู่พรรคไหนไม่เกี่ยว นี่เอาเรื่องส่วนตัว เรื่องของจริยธรรมส่วนตัวเลย ยังไงชัยเกษม ท่านชัยเกษมก็มีจริยธรรมมากกว่านะครับ แล้วมีความสะอาดมากกว่า ฉะนั้นเนี่ยก็ฝากด้วยนะฮะ ก็บอกตรงนี้แหละฮะ แมวแดงนะ แมวแดงไม่เอาคนที่ขาดเรื่องของจริยธรรม เราเอาตามหลักการของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ อันนี้บอกกันชัดๆเลย พี่น้องทุกท่านที่อยู่ต่างจังหวัดนะ พี่น้องคนเสื้อแดงก็ดี พี่น้องที่สนับสนุนที่ไม่เอากัญชา ไม่เอาคนที่ฮุบเขากระโดง ไม่เอาไอ้คนที่มันจะยึดประเทศด้วยการฮั้ว สว มาเนี่ย ท่านสบายใจได้ครับนะ ท่านอยู่ไกลท่านไม่ต้องมา เดี๋ยวเจอแมวแดงพวกผมเนี่ยอยู่ใกล้ๆกรุงเทพเนี่ย จะลุกฮือออกไป คูณ 3 ก็แล้วกัน คูณ 3 ของม็อบหลอมแหลม คูณ 3 ของม็อบจตุพรก็แล้วกัน ผมบอกนะ แล้วจะเป็นม็อบธรรมชาตินะ ม็อบแมวแดงธรรมชาตินะ ฝากเลยครับ